บทที่10ฝูงไดวูฟ พอดีเลย ผลงูไร้ดอกที่ข้าเก็บไว้หมดแล้ว คราวนี้คงต้องใช้โอกาสนี้หามาเพิ่ม แต่ไม่แน่ใจเลยว่าบนทุ่งนี้จะมีพืชชนิดนั้นหรือไม่ เลลินครุ่นคิดพลางก้าวออกห่างจากกลุ่มอย่างเงียบงัน ชิป ตรวจสอบค่าพลัง เสียงกลไกดังขึ้นในมโนสำนึก บีบ เลลินฟาเลีย พละกำลัง 1.6 ความว่องไว 1.7 ความทนทาน 1.5 สถานะปกติ เลลินขมวดคิ้ว แทบไม่เพิ่มเลย เพิ่มแค่ราวๆ 0.1 เท่านั้น ตั้งแต่ทุกคนเริ่มพักในรถม้าข้าก็ไร้ที่เหมาะแก่การฝึกวิชากำกับลมหายใจ อีกทั้งฤทธิ์ยาก็ลดลงเรื่อยๆ ตามการคำนวณ วิชากำกับลมหายใจดาบควายควรดันค่าพลังพื้นฐานถึง 1.9 ก่อนจะถึงขีดจำกัด หลังจากนั้นจะเพิ่มได้ก็ต่อเมื่อกระตุ้นพลังชีวิตภายในและก้าวสู่การเป็นอัศวิน เขากวาดสายตาไปยังหญิงสาวจากพันธมิตรเฟิร์สที่อยู่ไม่ไกลพลางสอดส่องหาสมุนไพรที่มีค่า แต่เวลาผ่านไปเนิ่นนานก็ไร้ผล เป็นอย่างที่คิด สภาพแวดล้อมต่างกันเกินไป ผลงูไร้ดอกไม่อาจเติบโตบนทุ่งหญ้าเช่นนี้ข้าไม่พบแม้แต่สมุนไพรทดแทน เลลิน ได้เวลาเข้ารถม้าแล้ว เสียงตะโกนของจอร์จดังแว่วจากระยะไกล เข้าใจแล้ว การเดินเพ่นพ่านเพียงลำพังไม่เพียงแต่ดึงดูดสายตา แต่ยังเสี่ยงอันตรายอย่างมาก เขาจึงจำต้องละทิ้งแผนเดิมแล้วหันกลับสู่รถม้าคำเตือน คำเตือน ตรวจพบสิ่งมีชีวิตอันตรายกำลังใกล้เข้ามา เสียงของชิปดังขึ้นพร้อมตัวอักษรสีแดงปรากฏตรงหน้าทำให้เลลินตื่นตัวทันที เร็วเข้า แสดงแผนที่ สีหน้าเขายังคงเรียบเฉย แต่ฝีเท้ากลับพุ่งเร็วสุดกำลัง มือขวากำดาบไขว้แน่น บนแผนที่เสมือนที่ฉายตรงสายตา จุดสีแดงจำนวนมากกำลังเคลื่อนเข้าหากลุ่มรถม้าและค่อยๆล้อมรอบ บีบ ตามฐานข้อมูล สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกับไดวูฟถึง 97.8% ไดวูฟ ดวงตาของเลลินหรี่ลง ความทรงจำที่บันทึกไว้ผุดขึ้น ไดวูฟ สัตว์ร้ายแห่งทุ่งมรณะ ดุร้ายและโหดเหี้ยม มักล่าเป็นฝูง ค่าพลังโดยเฉลี่ย พละกำลัง 2-3 ความว่องไว 3-4 ความทนทาน 3-4 พลังเช่นนี้ข้าในฐานะอัศวินฝึกหัดไม่มีทางรับมือได้ ฝีเท้าเลลินเร่งขึ้น เขาตรงไปหาจอร์จแล้วกระซิบเสียงต่ำ เรามีแขก ตัวปัญหาได้มาเยือนแล้ว จอร์จเหลือบมองรอบตัว เขาเห็นเหล่าศิษย์ฝึกหัดยังสนทนากันตามปกติ เขารีบยกกระติกน้ำขึ้นบังสายตา สถานการณ์ล่ะ เป็นฝูงไดวูฟ ข้าพบร่องรอยมัน เลลินตอบฉับไว เข้าใจแล้ว จอร์จกระดกน้ำสองสามอึกก่อนจะส่งสัญญาณมืออย่างแนบเนียน เหล่ายามที่ถูกคัดเลือกจากพันธมิตรสะดุ้งเล็กน้อย แต่ยังจำสัญญาณที่ตกลงกันได้ พวกเขาเคลื่อนไหวทันที ผลักสาวน้อยไปด้านหน้าแล้วกระซิบเตือนอย่างรวดเร็ว ทุกขั้นตอนดำเนินไปอย่างเงียบงัน แม้ศิษย์ฝึกหัดบางคนจากกลุ่มอื่นจะเริ่มจับสังเกตและถอยตามไป แต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้ตัว บางครั้ง เมื่อภัยมาถึง สิ่งที่ต้องทำก็มีเพียงวิ่งให้เร็วกว่าคนอื่น ไป เมื่อเห็นว่าพันธมิตรส่วนใหญ่ถอยได้แล้ว จอดกับเลลินก็รีบตามไป เลลิน เจ้ามีแววเป็นนักสอดแนมเสียด้วย จอดกระซิบเสียงต่ำ เขารู้ดีว่าเลลินจะไม่โกหกเรื่องเช่นนี้ แม้สมาชิกพันธมิตรเฟิร์สจะถอยอย่างเงียบงันและเป็นระเบียบเพื่อไม่ให้ใครตื่นตระหนก แต่ศิษย์ฝึกหัดบางกลุ่มก็เฉียบแหลมพอจะจับสังเกต และรีบเข้าร่วมการล่าถอยนี้ทันที ปัง ปัง เสียงฆ้องแหลมบาดหูดังสะท้อนไปทั่วลาน ท่านจอมเวทรับรู้ถึงภัยแล้ว ศิษย์ฝึกหัดทุกคนรีบกลับขึ้นรถม้าเดี๋ยวนี้ เสียงของหนึ่งในอัศวินเสื้อคลุมดำแผดก้องราวฟ้าผ่า ทำให้ทุกคนสะดุ้งเฮือกก่อนจะแตกฮือวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง ไม่ต้องปิดบังอีกแล้ว วิ่ง เจ้าตะโกนพลางชักดาบออกจากฝัก บัดนี้สมาชิกพันธมิตรเฟิร์สทุกคนได้รับสัญญาณแล้ว และบางคนที่วิ่งเร็วที่สุดก็ถึงรถม้าเรียบร้อย อาวุ เสียงหอนยาวดังก้องไปทั่วทุ่ง แฝงความกระหายเลือดอันโหดเหี้ยม รอบด้านเสียงหอนประสานกันราวพายุคำราม เมื่อเหยื่อรู้ตัวแล้ว การลอบโจมตีย่อมไร้ความหมาย เหล่าสัตว์ร้ายจึงพุ่งเข้าหาอย่างบ้าคลั่ง เงาดำพุ่งว่าเป็นสาย ฝูงไดวูฟร่างใหญ่ยาว2-3 เมตรวิ่งทะยาน ความเร็วของมันทิ้งเงาดำสนิทไว้ด้านหลังราวภาพลวงตา ฝูงไดวูฟ เสียงกรีดร้องของศิษย์ฝึกหัดด้านหลังดังขึ้นพร้อมความสิ้นหวัง ทันใดนั้นเงาดำมหึมาก็กระโจนเข้าหา นางถูกแรงกระแทกจนล้มลง ก่อนที่ขากรรไกรใหญ่ที่เต็มไปด้วยเขี้ยวแหลมจะขบลงอย่างโหดเหี้ยม ฉีกลำคอออกจากร่าง ดวงตาไร้แสงแห่งชีวิตยังคงฉายความสิ้นหวัง เสียงกรีดร้องทำให้บางคนเหลียวมอง ก่อนที่ภาพอันน่าสยดสยองจะผลักให้พวกเขาวิ่งหนีเร็วกว่าเดิม เด็กสาวอีกคนน้ำตาอาบแก้ม วิ่งพลางร้องเสียงสั่น แม่จ๋า ข้าอยากกลับบ้าน น่าสงสาร พวกเขาเริ่มเสียสติแล้วหรือ เลลินที่ถึงรถม้าแล้วได้ทอดมองภาพตรงหน้า ฟืบ ฟืบ เงาดำเจ็ดสายพุ่งออกจากรถม้า ดาบใหญ่เท่าลำตัวมนุษย์วาววับแหวกอากาศพุ่งเข้าหาฝูงไดวูฟ อัศวินเสื้อคลุมดำ พวกเขาออกโจมตีแล้ว เลลินคิดในใจ ไดวูฟมีค่าพลังเฉลี่ยราวๆ3ใกล้เคียงกับอัศวิน แต่มนุษย์มีอาวุธและปัญญา อีกทั้งอัศวินย่อมมีวิชาลับที่สามารถปลดปล่อยพลังเหนือขีดจำกัดได้ หากสู้ตัวต่อตัวหรือ1 ต่อ 3ไดวูฟไม่มีทางชนะได้เลย แต่เมื่อจำนวนมากเช่นนี้ ก็ยากจะกล่าว เลลินเหลือบมองจุดสีแดงหลายร้อยที่ล้อมรอบบนแผนที่เสมือน ใบหน้าฉายความกังวล ครั้งก่อนแค่100ตัวก็เกือบล้มรถม้า ครั้งนี้มีหลายร้อย บางทีเราคงจะได้เห็นจอมเวทเผยพลังเสียที ฉับ ดาบใหญ่ฟาดว่าเป็นแสงเงินผ่าอากาศ มันฉีกไดวูฟออกเป็นสองซีก เลือดสาดราวสายฝน หือหือ อัศวินเลียเลือดบนริมฝีปาก แววตาดุดัน มาเถิด เจ้าสมบัติล้ำค่าของข้า ค่ะ ขอบคุณท่าน เสียงเด็กสาวที่รอดตายเอ่ยขอบคุณทั้งน้ำตา นางคือคนที่ร้องเรียกหาแม่เมื่อครู่ โง่เง่า รีบกลับไปซะ อัศวินไม่แม้แต่จะหันมองก่อนจะพุ่งเข้าหาฝูงหมาป่าอีกครั้ง เด็กสาวตื่นจากภวังค์และรีบวิ่งกลับรถม้าทันที เร็วเข้า จัดรถม้าเป็นวงล้อมตั้งรับ สตรีให้อยู่ด้านใน ส่วนบุรุษจงชักดาบตั้งแนวป้องกัน เสียงตะโกนของอัศวินเสื้อคลุมดำที่เฝ้าค่ายดังก้องขึ้น เตรียมพร้อม รับทราบ จอดกระโดดขึ้นบนหลังรถม้า เขาชักดาบใหญ่พลางตะโกนสั่งการ ถึงเวลาสู้เพื่อชีวิตแล้ว เลลินกำดาบไขว้แน่น สายตาของเขาแข็งกร้าว เพื่อเอาชีวิตรอด เขาพึมพำกับตนเอง ภาพตรงหน้าทำให้เขาโล่งใจเล็กน้อย พันธมิตรเฟิร์สสูญเสียน้อยที่สุดเพราะคำเตือนของเขา มีเพียงบางคนที่สะดุดล้มจนบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ไม่มีผู้ตายหรือบาดเจ็บสาหัส ตรงกันข้าม กลุ่มอื่นกลับสูญเสียอย่างหนัก เช่นพรรคพวกของอริน มีสองชีวิตล้มตายลง ที่เหลือต่างบาดเจ็บโชกเลือด รอดมาได้ก็เพราะโชคช่วยแท้ๆ ช่วยผู้ที่ช่วยได้เสร็จแล้ว เสียงของอัศวินนามแองเจโลดังขึ้น ร่างเขาชุ่มเลือดเมื่อกลับเข้าวงป้องกัน สายตาสบกับเลลินที่ยืนประจันหน้า กำดาบไขว้ด้วยสองมือ เจ้าไม่กลัวหรือ อัศวินถามเสียงเรียบ ยามนี้ความกลัวมันไม่ได้ช่วยอะไร เลลินตอบพลางกำดาบแน่น แม้ในชีวิตก่อนเขาจะไม่เคยเห็นฉากนองเลือดเช่นนี้มาก่อน หึไดวูฟมันเจ้าเล่ห์นัก หากเราทำให้มันรู้ว่าการฆ่าเราต้องแลกด้วยเลือดมากมาย มันจะล่าถอยไปเอง แองเจโลกล่าวเสียงเย็น แม้เลลินจะไม่แน่ใจว่าเป็นคำปลอบ แต่ก็ถอนหายใจโล่งขึ้นเล็กน้อย อาวู เสียงหอนก้องสนั่น กลิ่นคาวเลือดจากศพที่ล้มตายปลุกฝูงหมาป่าให้คลุ้มคลั่ง มันพุ่งเข้าหารถม้าอย่างบ้าคลั่ง มันมาแล้ว ทุกคนระวัง เราจะปกป้องพวกเจ้าอย่างเต็มที่ แต่เรามีไม่มากนัก หากมีช่องโหว่ก็จงสู้เพื่อชีวิตของตน แองเจโลคำรามพลางชักดาบใหญ่ยืนแนวหน้าเคียงข้างอัศวินคนอื่น ข้า เสียงตะโกนของอัศวินก้องกังวาน เลลินเห็นแสงเรืองจางๆล้อมรอบคมดาบใหญ่ ฉับ ดาบมหึมาฟาดลง มันฉีกอกหมาป่าตัวหนึ่งจนเลือดสาดราวสายฝน ร่างมันกลิ้งไปพร้อมเสียงหอนขาดห้วง ชั่วขณะนั้นเงาดำ10 กว่าร่างยืนดุจป้อมปราการ ไม่ไหวเอนแม้ฝูงสัตว์จะกระหน่ำโจมตี เราต้องสู้ด้วย ช่วยแบ่งเบาภาระของอัศวิน จัดก้าวมาหาเลลินพลางกล่าว ข้าเห็นด้วย หากปล่อยไว้นานอัศวินคงหมดแรง แล้วเราทุกคนก็จะตาย เลลินพยักหน้า ภายใต้การนำของจอร์จเหล่าบุรุษได้ชักดาบเข้าร่วมแนวหลัง พุ่งโจมตีฝูงไดวูฟจากด้านข้าง อาวู เสียงหอนไม่สิ้นสุด เลลินเผชิญหน้ากับไดวูฟร่างมหึมายาว2 เมตร กลิ่นสาบคาวโชยเข้าจมูก ชิป สแกนสนามรบ หาวิธีสังหารที่มีประสิทธิภาพที่สุด เสียงกลไกดังในมโนสำนึก ภารกิจเริ่มต้น จำลองการต่อสู้ โหมดช่วยเหลือทำงาน ภาพสามมิติปรากฏตรงสายตา ข้อมูลไหลบ่าเข้ามา ไดวูฟคำรามก่อนจะตะปบกรงเล็บเปื้อนเลือดใส่เขา ลมร้อนจากแรงปะทะพุ่งเข้าหน้า โฮสถูกโจมตี วิธีรับมือที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ใช้ดาบไขว้ปัดกรงเล็บด้วยมุม 50 องศาไปทางขวาแล้วแทงสวน 5. เลลินคำราม เขาใช้วิชากำกับลมหายใจแล้วดึงพลังสู่กล้ามแขนแล้วปัดดาบตามคำแนะนำ ฟาดกรงเล็บออกด้านข้าง ปัง แรงสะท้อนแล่นขึ้นแขนราวกับฟาดเหล็กหนา พลังมันสูงกว่าข้ามาก หากสู้ยืดเยื้อข้าได้หมดแรงแน่ ต้องรีบจบให้เร็วที่สุด จบตอน